กัญชาตอนนี้ดูเหมือนคุณอนุทินจะง้งๆแล้วล่ะ
โอ ค่ะ
คือคุณอนุทินด้วยฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเดินหน้าเรื่องกัญชามาตลอด
ค่ะ
จนเป็นนโยบายธงนำของพรรคอ่ะและประกาศก่อนหน้านี้ว่าออกจากบัญชียาเสพติดทุกคนก็เฮ้เฮ้เฮ้แต่จริงๆแล้วทางการแพทย์มันมันไม่ค่อยมีผลออกมา
อืม ใช่ อืม
สุดท้ายข่าวมันออกมาดิคนเมากัญชาบ้าคลั่ง
เออใช่
มันเป็นแบบนี้
อืม รายวัน
เมื่อวานคุณอนุทินบอกผมโดนเล่นการเมืองก็เข้าใจแล้วฮะเพราะว่าตอนท้ายๆรัฐบาลที่แล้วจะเสนอกฎหมายให้มันชัดเจนปรากฏโดนคว่ำโดนคว่ำโดนคว่ำเจอ
อืม
walk out เพราะมันจะเลือกตั้งไง
ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้เดี๋ยวพรรคการเมืองมีผลงาน
อืม
ก็เกิดกระหากระคาคสังแล้วตอนนี้พ้นจากรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้ว
ค่ะ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินมานั่งแทน
เออ
นายกสั่งบอกว่าเอากลับบัญชียาเสพติดคุณอนุทินบอกเออคงไม่มีปัญหาขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลหรอกนะแต่คุณสมศักดิ์อย่าลืมนะตอนนั้นคุณก็นั่งอยู่ในกรรมการด้วย
อืม
ที่เอากัญชาพ้นจากยาเสพติดผมในฐานะที่สนับสนุนเรื่องกัญชาเสรีก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลวินาทีนี้มั่นใจมีข้อมูลให้คุณสมศักดิ์นำไปประกอบการพิจารณาเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ไม่ได้ทำด้วยทิฐิไม่รู้แกเครียดอะไรหรือเปล่านะช่วงค่ำเมื่อวานนี้แกเลยไปปล่อยชิล
จะยังไงคะ
ไปครวญเพลง
เหรอ
บนเวทีไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับร้องไปสองเพลงก่อน Have you seen ever uh, Have you seen ever seen the rain
เออ ค่ะ
แล้วก็ Take Me Home Country Road
เออ ได้ยินบ่อย คุณอนุทินชอบสองเพลงนี้
จะร้องต่ออีกเพลงขอเพลงเก็บตะวันของพี่อิดหน่อยปรากฏ
อ้อ
แค่ขอเพลงเท่านั้นฝนตกหนักเลย
ค่ะ
<laughs> นักข่าวเรารายงานมาตามนี้
<laughs> โอ้ หาใหญ่ซะด้วยนะเมื่อวานเนี้ย อ่ะ
<laughs> ครับ